อานิสงส์ของการรักษาศีล ข้อการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีอานิสงส์โดยย่อเจ็ดประการคือ หนึ่ง มีร่างกายสมส่วนไม่พิการ สอง เป็นคนแกล้วกล้าประเปรียวว่องไวมีกำลังมาก สาม ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสไม่เศร้าหมอง สี่ เป็นคนอ่อนโยนมีวาจาไพเราะเป็นเสน่ห์แก่คนทั้งหลาย ห้า ศัตรูทำร้ายไม่ได้ไม่ถูกฆ่า หก มีโรคภัยเบียดเบียนน้อย เจ็ด ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน อานิสงส์ของการรักษาศีลข้อไม่ลักทรัพย์ มีอานิสงส์โดยย่อเจ็ดประการคือ หนึ่ง ย่อมมีทรัพย์สมบัติมาก สอง แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมได้โดยง่าย สาม โภคทรัพย์ที่ได้แล้วย่อมยั่งยืนถาวร สี่ สมบัติไม่วายวอดเพราะโจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย เป็นต้น ห้า ย่อมได้อริยทรัพย์ หก ย่อมไม่ได้ยินและไม่รู้จักคำว่าไม่มี เจ็ด อยู่ที่ไหนย่อมเป็นสุขเพราะไม่มีใครเบียดเบียน อานิสงส์ของการไม่ประพฤติผิดในกามก็คือการรักษาศีล มีอานิสงส์โดยย่อเจ็ดประการคือ หนึ่ง ไม่มีศัตรูเบียดเบียน สอง เป็นที่รักของคนทั้งหลาย สาม มีทรัพย์สมบัติบริบูรณ์ สี่ ไม่ต้องเกิดเป็นหญิงหรือเป็นกระเทยอีก ห้า เป็นผู้มีสง่ามีอำนาจมาก หก มีอินทรีย์ห้า คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาบริบูรณ์ เจ็ด มีความสุขไม่ต้องทำงานหนัก อานิสงส์ของการไม่พูดมุสาคือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีอานิสงส์โดยย่อเจ็ดประการคือ หนึ่ง มีอินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาผ่องใส สอง มีวาจาไพเราะ มีไรฟันสม่ำเสมอเป็นระเบียบดี สาม มีร่างกายสมส่วนบริบูรณ์ ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สี่ มีกลิ่นปากหอมเหมือนกลิ่นดอกบัว ห้า มีวาจาศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไป หก พูดจาไม่ติดอ่าง ไม่เป็นใบ้ เจ็ด มีริมฝีปากบางและแดงระเรื่อ อานิสงส์ของการไม่ดื่มน้ำเมา คือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีอานิสงส์โดยย่อหกประการคือ หนึ่ง รู้จักกิจการในอดีต ปัจจุบัน อนาคตได้รวดเร็ว สอง มีสติตั้งมั่นทุกเมื่อ สาม มีความรู้มาก มีปัญญามาก สี่ ไม่บ้า ไม่ใบ้ ไม่มัวเมาหลงไหล ห้า มีวาจาไพเราะ มีน้ำคำเป็นที่น่าเชื่อถือ หก มีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งกายวาจาใจ การที่เรารักษาศีลห้าบริบูรณ์แล้ว ทำให้ไม่ต้องตกอบายภูมิอีกเลย การที่เรารักษาศีลห้าย่อมได้อานิสงส์สามประการคือ หนึ่ง เป็นผู้มีอายุยืน สอง มีโภคทรัพย์สมบัติมาก สาม มีปัญญาคมกล้า